เช้านี้นะคะ ป้าก็พามาดูสายน้ำไหลกลับ สังเกตกอผักตบไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยกอผักตบจะต้องไหลไปทางขวามือนะคะ เพราะว่าแม่น้ำแม่กลองไหลจากจังหวัดกาญจนบุรี ผ่านอำเภอบ้านโป่ง อำเภอโพธาราม ผ่านอำเภอเมืองราชบุรี แล้วก็ออกสู่ปากอ่าวที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ แต่วันนี้เขาไหลย้อนกลับมานะคะ ปรากฏว่า น้ำทะเลอะค่ะ หนุนนะคะ ก็ทำให้เราเห็นสภาพเช่นนี้ค่ะ
ป้าทุนดีพา ย้อนกลับไปดูอีกด้านหนึ่งของโค้งน้ำนะคะ ถ้าเป็นคนที่อยู่จังหวัดราชบุรีเนี่ยก็จะเห็นว่า ตรงโค้งน้ำด้านนู้นน่ะนะคะ เป็นวัดช่องลมค่ะ พอเลยมาก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์จังหวัดราชบุรี เป็นที่ทำการป่าไม้ และที่สำคัญก็มี หอนาฬิกาค่ะ อยู่ไกลเชียว เดี๋ยวป้า พยายามจะเดินเข้าไปให้ใกล้กว่านี้ค่ะ หอนาฬิกาไกลๆโน้นน่ะนะคะ ตั้งแต่ป้าเกิดมาก็มีหอนาฬิกา เราจะเรียกว่าสนามหญ้า แต่ณบัดนี้ไม่มีหญ้าสักเส้นนะคะ ตอนป้าเด็กๆก็จะมีน้ำพุ ตอนกลางคืนก็จะมีอาหาร แต่เดี๋ยวนี้เขาปรับสถานที่ เป็นที่ค้าขายเหมือนเดิมอ่ะ แต่มีอาคารสี่เหลี่ยม จัตุรัส บริเวณสนามหญ้านะคะ ซึ่งจะตั้งอยู่ตรงข้ามกับ สถานีตำรวจค่ะ ไม่ทุกอย่างมีวันเปลี่ยนแปลงค่ะ ถนนสายนี้คือถนนสายชื่อว่าวรเดชนะ เลียบแม่น้ำแม่กลอง ได้ยินเสียงประทัดไหมคะ ยืนยันว่าวันนี้เป็นวันตรุษ